ครับสวัสดีครับผมเก่งเจ้ากรมนะครับวันนี้มานำเสนอนะครับที่ดินนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเป็นอำเภอบ้านโพ อำเภอบ้านโพนะครับคืออำเภอหนึ่งนะครับที่มีความเจริญอย่างมากครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับประกาศเป็น EEC ครับและรองรับความเจริญเร็วๆนี้นะครับที่ดินนี้นะครับถามว่าเหมาะกับใครนะครับผู้ซื้อควรเป็นประเภทไหนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับที่ดินผืนนี้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด2ไร่นะครับ ผมแบ่งทั้งหมดเป็นเนื้อที่ดิน9ล็อกนะครับแล้วโถมให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งานครับโถมนะครับเสมอถนนนะครับถนนที่ผ่านหน้าที่ดินนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณ8เมตรนะครับกันแนวไหลไว้ประมาณ4เมตรครับเท่ากับถนนตรงนี้ครับแบ่งไว้แล้วนะครับ10เมตรนะครับนี่ครับตามหลักที่เขาแบ่งไว้นะครับดูนะครับ ตรงนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ครับสายอินเทอร์เน็ตครับ ดูนะครับ สายอินเทอร์เน็ตครับ เสาไฟยกสูงแล้วนะครับมีไฟ3เฟสครับหม้อแปลงอยู่ใกล้ๆครับไม่ต้องกลัวเรื่องไฟตกครับ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมครับเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านที่ดินผืนนี้นะครับผมทำเองตั้งแต่ครั้งแรกคือว่าซื้อมาปุ๊บผมออกแบบเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดผมแบ่งถนนเข้าตรงกลางนะครับ นี่นะครับ และยกสาธารณประโยชน์นะครับกว้าง6เมตรนะครับปัจจุบันนะครับผมทำเป็นถนนหินอัดไว้ให้นะครับเดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีบ้านอยู่หลายหลังเนี่ยความเจริญหรือการพัฒนาเนี่ยครับผมคิดว่าครับทางอบตที่เนี่ยจะมาทำต่อให้ครับ ดูนะครับนี่นะครับที่ดินผืนแรกนะครับผมแบ่งไว้นะครับ100ตารางวาครับติดถนน2ด้านนะครับด้านแรกนะครับด้านหน้าสุดเนี่ยติดถนนเนี่ยนะครับเป็นถนนคอนกรีตเนี่ย18เมตรด้านข้างนะครับที่เป็นถนนที่เราแบ่งเข้ามาเนี่ยนะครับความยาวเนี่ย22เมตรครับ ผืนแรกนะครับจะติดน้ำนะครับด้านซ้ายมือครับ ของที่ดินนะครับ จะติดน้ำคือว่าเป็นหลอดครับ ซึ่งเป็นที่ดินไม่ใช่ของหลวงนะครับเป็นบ้านข้างๆเราเนี่ยครับเขาขุดหลอดไว้เพื่อทำบ้านพักตากอากาศครับ นี่นะครับซ้ายกับขวาครับ ส่วนล็อก2นะครับที่ดินนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะครับ15เมตรครับลึก18เมตรครับ15เมตรเนี่ยถามว่าพอเพียงไหมบ้านจัดสรรทั่วไปเนี่ยครับสร้างบ้านกันนะครับระดับพื้นที่ใช้สอยครับ170ตารางวาถึง300ตารางวานะครับหน้ากว้างบ้านเนี่ยยังไงก็อยู่มาสัก8เมตรถึง12เมตรนะครับแล้วเหลือด้านข้างนะทำที่จอดรถลงจอดรถใหญ่นะครับได้อีกประมาณ3คันเนี่ยใช้พื้นที่อีกประมาณ6เมตรครับนี่ครับพื้นที่ใช้สอยครับ ดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องการเข้าออกครับถนนหลักคือถนนคอนกรีตถนนรองเนี่ยคือถนนที่เราแบ่งสาธารณประโยชน์ ตลอดแนวเนี่ยนะครับความลึกทั้งหมดเนี่ยครับ อยู่ประมาณแค่นี้นะครับประมาณแค่80เมตรครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเข้าออกเรื่องชุมชนแออัดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่เกิดแน่นอนครับ นี่นะครับ ส่วนด้านขวามือผมนะครับผมจะแบ่งพื้นที่ไม่เท่ากันครับจะมีเริ่มตั้งแต่60ตารางวาครับ จนถึง80นะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะติดถนน2ด้านคือด้านกลางสาธารณประโยชน์เราแล้วก็ด้านหลังครับ ลองดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าเหมาะมาก การเดินทางสะดวก ตรงนี้นะครับ อยู่ห่างจากอำเภอบ้านโพครับ ใช้เวลาเดินทางตัวอำเภอเลยนะครับ คือประมาณสักไม่เกิน 5 นาทีครับ ปั๊มปตทเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยครับถนนเนี่ยครับถนนหลักเส้นอำเภอบ้านโพนะครับ ที่จะไปฉะเชิงเทราเนี่ยครับหรือฝามือจะออกพนัสได้นะครับ ซ้ายมือออกไป KFC ได้นะครับ หรือใกล้ๆกับโรงงานโตโยต้านะครับ ยังไงเดินทางก็ไม่เกิน ผมว่า 5 นาทีน่าจะเพียงพอนะครับ ถ้าบ้านโพเนี่ยยังไงนะครับ ตัวโรงงานโตโยต้าเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีครับ ลองดูครับ พื้นที่ใช้สอยออกแบบมาแบบชัดเจน ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องถนน ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องไฟฟ้าประปา เพราะที่ผมเจอส่วนมากนะครับพอแบ่งกันยาวๆแล้วนะครับ คุณลองนึกภาพนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ไฟฟ้าเนี่ยมันขอขยายเขตฟรีที่ 140 เมตร ถ้าคุณไปซื้อที่ดินนะครับ ที่มันเกิน 140 เมตรเข้าไปนะครับลึกๆกว่านี้มากๆเนี่ย แล้วถ้าผู้ที่ทำเนี่ยครับแบ่งขายเนี่ยไม่ทำไว้คุณเรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่คนทำใจกันไม่ได้นะครับ และที่ส่วนมากเป็นที่รกร้างไม่ปลูกกันเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วสมมุติว่าที่ดินคุณนะครับ อยู่ห่างจากตรงนี้ไป 200 เมตรถูกไหมครับถ้ากับว่าคุณจะโถมเองเนี่ยครับ คุณต้องวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ไปเนี่ย 200 เมตรแล้วไปโถม ถ้าถนนพังเนี่ยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ คุณก็ไม่อยากอยู่ครับ และค่าขยายไฟเนี่ยครับไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องทำเองประปาคุณต้องทำเองเนี่ยผมว่าส่วนมากเป็นที่รกร้างครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวปัญหาตรงนี้ครับ ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว และทำให้เรียบร้อยแล้วครับ คือคุณสามารถใช้ได้เลย ตัดปัญหา 1 เรื่องโถม 2 เรื่องประปา 3 เรื่องไฟฟ้า คุณมีอย่างเดียวครับ ออกแบบบ้านครับ แล้วมาซื้อที่ดินผมไปแล้วใช้ประโยชน์ครับ สามารถทำกู้ได้เต็มเต็มครับ ลองดูนะครับ ผมฝากพิจารณาที่ดินผืนนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ